ค่ะต้อนรับ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่การ LIVE ติดตามนายกรัฐมนตรีในภารกิจตรวจราชการณจังหวัดชลบุรี ซึ่งขณะนี้เราอยู่กันที่บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์จำกัดแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งขณะนี้ท่านนายกก็ยังกำลังอยู่ใน การประชุมหารือในในที่ประชุมเล็กนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ รับชมกัน ค่ะ อีกสักครู่ก็จะมีการฟังบรรยายสรุปณห้องประชุมใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แล้วก็มีคณะผู้บริหารของบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์จำกัด เป็นผู้รายงานสรุปภาพรวมโครงการของ Factory Sandbox ของ ทั้งระดับประเทศ ระดับจังหวัด แล้วก็ระดับบริษัท ที่เป็นของมิตซูบิชิแห่งนี้นะคะ สำหรับโครงการ Factory Sandbox ถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ติดตามการ LIVE ผ่านทางเพจไทยคู่ฟ้าเป็นประจำคงจะจำกันได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เราได้ติดตามนายกรัฐมนตรีไปตรวจเยี่ยมโครงการ Factory Sandbox ของจังหวัดนนทบุรีกันมาแล้วนะคะ ซึ่ง ในครั้งนั้นเราไปกันที่บริษัท เอส บี อุตสาหกรรมเครื่องเรือนจำกัดนะคะ ก็ครั้งนี้ก็ภายใต้หลักการเดียวกันนะคะ โดยที่ โครงการ Factory Sandbox เนี่ย เป็นแนวคิดในการจัดการโครงสร้างและกระบวนการในลักษณะเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข ที่มุ่งเป้าดำเนินการควบคู่กันระหว่างสาธารณสุขและเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการผลิตและอุตสาหกรรมส่งออกขนาดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นกลไกหลักที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจของไทยในขณะนี้นะคะ โดยที่เน้นในสี่ภาคส่วนที่สำคัญนะคะ ได้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมการผลิตอาหาร แล้วก็ อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ หัวใจสำคัญของ Factory Sandbox ก็คือการตรวจรักษาควบคุมแล้วก็ดูแลนะคะ โดยที่การตรวจก็คือ มีการดำเนินการตรวจคัดกรองด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกเพื่อที่จะแยกผู้ป่วยไปรักษาทันที แล้วก็ดำเนินการตรวจด้วย Self เอ ที เค ทุกสัปดาห์ นะคะ รักษาก็คือมีการจัดให้มีการรักษาผู้ติดเชื้อที่พบ ในระหว่างสัปดาห์นะคะ แยกเข้ารักษาตามอาการของผู้ป่วยแต่ละระดับ แล้วก็ดูแลก็คือ กลุ่มที่ยังไม่ไม่พบว่าติดเชื้อนะคะ ก็จะมีการดำเนินการฉีดวัคซีนให้นะคะ แล้วก็ โรงงานที่พนักงานฉีดวัคซีนสองเข็มทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะมี มีการออกใบรับรองโรงงานสีฟ้าให้นะคะ แล้วก็ควบคุม โดยดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal นะคะ จัดการทำงานกลุ่มเล็กนะคะ แล้วก็มีการตรวจคัดกรอง อยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้คัดแยกผู้ป่วยออกจากกลุ่มที่เป็นผู้ทำงานปกติได้ นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ยังสามารถทำงานในสถานประกอบการได้ตามปกติ ขณะนี้ท่านนายกออกจากห้องรับรองเอ่อที่เป็นประชุมกลุ่มเล็กแล้วนะคะ กำลังจะ เข้าร่วมประชุม ในห้องประชุมใหญ่เพื่อรับฟังบรรยายสรุปภาพรวมโครงการนะคะ โดยที่บริษัทมิตซูบิชิ มอเตอร์จำกัดแหลมฉบังนะคะ ก็เป็น เป็นบริษัทหนึ่งที่อยู่ในโครงการ Factory Sandbox ระยะที่หนึ่ง นะคะ ซึ่งโครงการนี้ระยะที่หนึ่งจะประกอบด้วยจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร และชลบุรีค่ะ ส่วนระยะที่สองก็จะมีจังหวัดอยุธยา ฉะเชิงเทรา และสมุทรปราการนะคะ โดยอีกสักครู่นะคะจะ ได้รับการ รับฟังการกล่าวต้อนรับจาก นายภัครธรณ์เทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็รับฟังสรุปภาพรวมโครงการ Factory Sandbox จากนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนายโมโมริคาสุโชกิ ประธานคณะกรรมการบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์จำกัดเป็นผู้กล่าวต้อนรับ แล้วก็นายกิติลีลาวัฒนานันท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์จำกัด รายงานสรุปการดำเนินโครงการ Factory Sandbox ของบริษัทมิตซูบิชิค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีนายเออิจิโอกาวะผู้แทนนักลงทุนชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่จะ กล่าวเสนอประเด็นการลงทุนและการส่งออก ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา อุตสาหกรรม ทางด้านยานยนต์ของประเทศไทยที่ ในพื้นที่ของ อี อี ซี หรือพื้นที่พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งมีต่างชาติหลายๆชาติเข้ามาลงทุนอยู่ในตอนนี้นะคะ เราไปรับฟังบรรยากาศในห้องประชุมกันค่ะ
สองสาม สองสามสองสาม
เรา
เรา
เราเรา
ที่ที่
ที่ ที่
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 ที่ที่
ที่ ที่
พันพันพัน พันไทยหญิงเทาหญิงเทาไทยหญิงเทาหญิงเทา ที่ปรึกษา ที่ปรึกษา ท่านท่านคนคน
และทุกคน ทั้งหลายและทุกคน
นะครับนะครับของ
ทั้งหลายทั้งหลายเจ้าของเจ้าของกิจการนะนะ
ของวันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้
การการ เมื่อกี้
ก็ได้
คุยกันแล้ว
ก็ได้
คุยกันแล้วกันแล้ว
คุยกันแล้วที่ที่
จะต้องความเข้าใจกันในเรื่องของการจะต้องความเข้าใจกัน
เดินหน้าการการประกอบการเดินหน้าเดินหน้าการประกอบการประกอบการใน
ในทุก
พื้นที่ในทุกในพื้นที่
ในทุกใน หลาย
ใน
หลายบริษัทหลายหลายหลายบริษัทครับที่สูง
ที่มีบริษัทที่มีสูง นี้นะครับนะครับ
ผมก็ยินดีนะครับ
ผมก็ยินดีนะครับใน
ใน แล้วนะครับในการในการแล้ว
แล้วนะครับในการ ในการแล้วนะครับ
ทุกคน
นะครับ
เราต้องช่วยกันทุกคนเราต้องช่วยเราต้องช่วย
เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ประเทศไทยพลิกโฉมประเทศไทยประเทศไทยผมใช้คำว่าพลิกโฉมประเทศไทยช่วยเราญี่ปุ่นช่วยเรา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 เดินไปช่วยเราช่วยเราเดินไปช่วยเราคุยกันคุยกันแล้วคุยกันคุยกันแล้วแล้วประเทศไทยต่อไปช่วยเราประเทศไทยต่อไปต่อไป
นะครับนะครับ มิติต่างๆนะครับนะครับดังนั้นเราวันนี้ก็ก็มาดังนั้นได้มามาได้มาด้วยนะ นั้นมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยก็รู้แล้วมหาวิทยาลัยก็รู้แล้ววันนี้ก็พบทั้งในส่วนวันนี้ก็วันนี้ก็ทั้งในการในการการการของสสสสคนที่จะทุกคนทุกคนที่จะที่จะแล้วก็วันนี้ก็ แล้วก็วันนี้ก็วันนี้ก็ท่านรอยยิ้มรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มรอยยิ้ม แสดงว่าจากแสดงว่าแสดงว่าเจ้านายดูแลดูแลดียิ้มแป้งยิ้มแป้งหมดเลย นะนะก็ต้องเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างให้กับการประกอบการประกอบการได้อย่างได้อย่างนี้นะเมื่อกี้คุยกันไปแล้วนะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
เราจะต้อนรับอย่างอบอุ่น
นะเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็มาถ่ายรูปถ่ายรูปท่านประธานแล้วแล้วก็หวังที่ว่า ที่ว่า เดือนหน้าเดือนหน้าโรงงานใหม่โรงงานใหม่ ขยายกิจการขยายกิจการออกไปนะนะแล้วก็ดูแลดูแลคนไทยไปด้วยเพราะเราเพราะเรา เราเหมือนคนครอบครัวเดียวกันครัวเดียวกันอาเซียนด้วยกันอะไรด้วยกันอะไรด้วยกันนะหมดนะครอบครัวเดียวกันครัวเดียวกัน เราช่วยกันมายาวนานยาวนานแล้วปีมาแล้วญี่ปุ่นกับไทยกับไทยความสัมพันธ์เราสัมพันธ์เรา
อยุธยาอยุธยาหมู่บ้านหมู่บ้าน ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ เออเออ
โอเคได้โอเคได้ผมเกิดแล้วกันก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนทุกคนได้มาพบได้มาพบกันนะเป็นหน้าตาหน้าตากัน จ้ะทุกคนต้องรวมพลังรวมพลังกันทั้งหมดจับมือจับมือเดินข้างหน้าเดินข้างหน้าไปมองกันฟังฟังฟังกันกัน ผู้ใจแต่ผู้ใจแต่รัฐบาลรัฐบาลจะแก้ไขจะแก้ไขให้มากที่สุดมากที่สุดเร็วเร็ว โลกคือโลกคือเปลี่ยนแปลงเวลานี้ช่วยกันช่วยกันประเทศไทยประเทศไทยไทยไทยนะนะ เป็นทางเป็นทางวาระวาระ
กราบเรียนเรียนท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาผมนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในนามในนามพี่น้องพี่น้องประชาชนชาวชลบุรี รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางเดินทางเยี่ยมเยี่ยมการการที่แซนด์บ็อกซ์แซนด์บ็อกซ์โรงงานมิตซูบิชิแห่งนี้แห่งนี้ ผมขอขอสั้นสั้นสั้นรวมภาพรวมจังหวัดจังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรีมีประชากรทะเบียนราษฎรประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนคนแบ่งการปกครองเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดอำเภอท้องถิ่นเก้าสิบเก้าแห่งเก้าแห่งหมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลและตำบลและท้องถิ่นรูปแบบพิเศษที่เมืองพัทยาพัทยาหนึ่งแห่งสถานการณ์สถานการณ์โควิดของจังหวัดชลบุรีในขณะนี้ณนี้
ค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็เดี๋ยวเราให้ ท่านผู้บริหารจังหวัดชลบุรีและมิตซูบิชิมอเตอร์ได้ ประชุมหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีสักครู่หนึ่งนะคะ ส่วนเราเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
ร่วมกันร่วมกันแก้ไขปัญหาไปตลอดไปตลอดเพราะฉะนั้นในฉะนั้นในส่วนปีปีนะครับเมื่อมีเมื่อมีการใดการใดเกิดขึ้นภาคส่วนภาคช่วยกันช่วยกันระดมเข้าไปนะครับในช่วงในช่วงหนึ่งที่แพร่ระบาดแพร่ระบาดรุนแรงในช่วงในช่วงต้นเดือนต้นเดือนสิงหาคมพบผู้ป่วยผู้ป่วยถึงหนึ่งถึงสองพันสองพันวันต่อวันนะครับในช่วงนั้นช่วงนั้นก็เริ่มก็เริ่มทำโครงการที่เรียกว่าที่เรียกว่า Bubble and Seal นะครับซึ่งเราได้เราได้ทำซีลไปแล้วไปแล้วในโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดเจ็ดสิบสองแห่งด้วยกันด้วยกันมีมีน้องพี่น้องพนักงานเข้าร่วมเข้าร่วมทั้งสิ้นสามพันสามร้อยสามร้อยสามสิบสามคนในขณะนี้นี้ครับออกจากออกจาก Bubble and Seal ไปแล้วห้าสิบแล้วห้าสิบสามแห่งเหลือเหลือ Bubble อยู่ Bubble อยู่สิบสามแห่ง